คำเตือน สำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิป ได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติ จากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน นอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมทำคลิปเลขเด่นนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางก่อนกันเนี่ยนะครับ เริ่มจากแถวในแนวนอน เราจะนำผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล มาวางเรียงกันตามแนวนอนนะครับ เริ่มจากงวดก่อนหน้า แล้วก็เรียงมาเรื่อยๆจนถึงงวดปัจจุบัน โดยแถวที่หนึ่งถึงแถวที่หกจะเป็นรางวัลที่หนึ่ง แถวที่หนึ่งจะเป็นหลักแสนนะครับ แล้วก็หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย แถวที่เจ็ดจะเป็นแถวที่สิบถึงแถวที่สิบแปดจะเป็นเลขท้ายสามตัว โดยเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก เราจะนำเลขท้ายสามตัว ทั้งเลขหน้าและเลขหลังทั้งทั้งรวมทั้งสี่ครั้งมาเรียงกันนะครับ สังเกตดูว่าสามร้อยสิบแปดจะน้อยกว่าห้าร้อยแปดสิบเก้า ห้าร้อยแปดสิบเก้าจะน้อยกว่าเจ็ดร้อยยี่สิบสาม เจ็ดร้อยยี่สิบสามจะน้อยกว่าแปดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ เราจะเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก ต่อไปแถวที่สิบเก้า และแถวที่ยี่สิบเป็นเลขท้ายสองตัว สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขเด่นสามตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกันสามสูตร ก็จะได้เลขเด่นสามเลข แต่ละสูตรเข้ามาแล้วแปดงวดติดต่อกัน มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่หนึ่ง ใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่แปด สองครั้ง และบวกด้วยแถวที่สิบสอง สองครั้ง ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับ เริ่มจากงวดวันที่ สิบหก มิถุนายน ปี หกหก ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองวดที่หนึ่ง มิถุนายน ปี หกหก ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกหก เป็นสิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง เลขท้ายสองตัวบนงวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหกออกแปดเจ็ดสอง ก็เข้าเลขสองนะครับ เข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อไปเป็นงวดที่หนึ่งกรกฎาคมปีหกหก สูตรที่หนึ่งนี้ได้เลขเด่นสามตัวบนคือเลขศูนย์เลขท้ายสามตัวบนงวดที่หนึ่งกรกฎาคมออกหกศูนย์ห้า ก็เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่สอง งวดที่สามก็เข้าเลขศูนย์ งวดที่สี่เข้าเลขสี่ ผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองไปเช็คดูนะครับ งวดที่เจ็ดเข้าเลขสองงวดที่แปดก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสามตัวบนสองศูนย์สองก็เข้าเลขศูนย์นะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่แปดติดต่อกันเอามาดูนะครับว่าสูตรที่หนึ่งนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดวันที่สิบหกตุลาคมปีหกหกที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่หนึ่งตุลาคมปีหกหก สามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด ก็จะได้เลขเด่นเจ็ด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง ใช้แถวที่หนึ่ง บวกด้วยแถวที่ห้า บวกด้วยแถวที่สิบเอ็ด บวกด้วยแถวที่สิบสามและบวกด้วยแถวที่สิบเก้าได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยหกก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกหก หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกศูนย์เป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกเป็นยี่สิบแปดก็จะได้เลขเด่นแปดเลขท้ายสามตัวบนออกแปดเจ็ดสองก็เข้าเลขแปดนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขห้า งวดที่สามเข้าเลขสาม งวดที่สี่เข้าเลขห้าเพื่อนๆก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ งวดที่แปดก็งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลขสองนะครับ เข้าเป็นงวดที่แปดติดต่อกันเอามาดูนะครับสูตรสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เจ็ด บวกศูนย์เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหก เป็นยี่สิบแปดก็จะเลขเด่นแปด ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สาม ใช้แถวที่เจ็ด บวกด้วยแถวที่สิบห้า สองครั้งและบวกด้วยแถวที่ยี่สิบ สองครั้งได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ บวกด้วยสองก็จะได้เลขเด่นสามตัวบน เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนนะครับ เริ่มจากงวดที่สิบหกมิถุนายนปีหกหก ก็จะใช้ผลของงวดที่หนึ่งมิถุนายนปีหกหก ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสองเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขเด่นสอง เลขท้ายสามตัวบนออกแปด เจ็ด สองก็เข้าเลขสองนะครับเข้าสามตัวบนเป็นงวดที่หนึ่ง งวดที่สองก็เข้าเลขศูนย์งวดที่สามเข้าเลขศูนย์งวดที่สี่เข้าเลขสี่เพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ งวดล่าสุดที่ผ่านมาก็เข้าเลขสองนะครับเข้าเป็นงวดที่แปดติดต่อกัน เรามาดูนะครับว่าสูตรที่สามนี้เราจะได้เลขเด่นสามตัวบนงวดนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสองเป็นยี่สิบเก้าก็จะได้เลขเด่นเก้า ถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขดับสามตัวบนนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์ แบบผ่อนเงินสด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนโดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิต ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลด และโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรง ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท หกหนึ่งเก้า เอช แอล วี อาร์ ยู มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับ และถ้าไม่สะดวกก็ เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ หรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงษ์โทร ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า ห้า เก้า แปด ขอบคุณครับ และเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไป ก็ให้เพิ่มผมไว้เป็นเพื่อนไว้บนไลน์เลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนทราบนะครับ โดย Line ไอ ดี ของผมนะครับ แอท แปด หนึ่ง สอง ซี เอ็กซ์ ดับเบิลยู คิว บี มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับ ปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ สิบหก คลิป ได้แก่คลิปเลขเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่าง เลขเด่นสองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน ปักหลักร้อยบน ปัก สองตัวบน แล้วก็สามตัวบน แล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่าง ปักหลักสิบล่าง สองตัวล่าง ปักหลักหน่วยบน ปักหลักสิบบน หลักร้อยบน สองตัวบน แล้วก็เลขดับสามตัวบน ถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณ ล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ